ครับผม วันนี้พามาชม หน้างานทีมงานหจก.บังบีนการโยธานะฮะที่จังหวัดตราดนะครับผม เป็นงาน ถ่ายดินตักหน้าดินครับ ปรับพื้นที่นะฮะ ตรงนี้ไม่ได้สร้างสวนทุเรียนนะครับตรงนี้ นะฮะ เจ้าของบอกว่า อยากจะทำสวน ไม้หอมครับเพราะว่าตรงนี้น้ำท่วมครับผม เป็นพื้นที่น้ำท่วมนะฮะ ก็แล้วแต่ครับแล้วแต่เจ้าของ อันนี้ก็อยากจะปรับพื้นที่ให้มันเสมอครับตอนนี้มันเป็นเนินเป็นเขาอยู่นะฮะก็เลยจะตัดปรับพื้นที่ในแปลงนะครับผมก็เลย ทีมงานหจก.บังบีนการโยธาก็ได้มา อันนี้ผมมารับจ็อบนะฮะ <laughs> รับจ็อบนะฮะ นั่งนี่ รับจ็อบนะคันนี้ก็ เสียซัดสายปีนะครับคันนี้เสียซัดสายปีนะฮะ <laughs> เออสุดยอดเลยคนนี้นะครับอยู่มาตั้งแต่สมัยเป็นเด็กน้อยนะยังขับรถไม่เป็นนะ วันนี้ก็ขับรถสิบล้อนะครับผม นี่นะเสียซัดสายปีของเรา ลูกน้องเขา อยู่แต่สมัยเด็กน้อยเลยนะคนนี้ปั้นมากับมือนะเสียบางบินเขาปั้นมากับมือเลยนะคนนี้ ฝีมือนี่ระดับ ปรมาจารย์เลยนะ ไม่ธรรมดานะครับ เอ บายเต็มแล้วก็บายครับ ไป ดินติดบุงกีดีมากครับผมดิน ติดบุงกีดีมากเลย ดินเป็นดินลูกรังนะครับ บนลูกรังนะฮะข้างล่างก็จะเป็นดินเหนียวนะฮะ มาอีกแล้วพี่ พุ่งมาเลยลูกพี่พุ่งมาเลย ต้องพุ่งหน่อยครับผมต้องพุ่งหน่อย ก็ งานแบบนี้ก็จะเป็นงานสบายๆครับตัดหน้าดินอย่างนี้นะครับผม ปรับพื้นที่อย่างนี้เป็นงานสบายครับไม่ต้องเหนื่อยครับผม ถ้าเจองานตักสระขุดสระนี่โอ้จะเหนื่อยครับคนขับรถก็ทุกเหนื่อยกันทุกคนนะครับ รถดำก็เหนื่อยรถแมคโครก็เหนื่อยนะครับผม ดำก็เหนื่อยแมคโครก็เหนื่อย นะฮะ ก็ ถือว่า ได้งานลอกหน้าดินอย่างนี้ถือว่าสบายตัวไปนะครับ ผมก็ <coughs> ไม่เน้นการรีวิวรถนะครับผม ไม่เน้นการรีวิวรถนะฮะจะเป็นรีวิวก็จะเป็นรีวิว หน้างาน ซะส่วนมากนะหน้างานการทำงานอะไรประมาณนี้นะครับผม งานก็โอ้รถดำมีทั้ง สิบล้อหกล้อนะครับวิ่งด้วยกันนะงานนี้นะครับผม ไป งานแบบนี้คือรถดำนี่ สบายเลยนะรถดำ คนขับรถดำนะสบาย <laughs> ไปเที่ยวเยอะครับไปเที่ยวเยอะนะ อ่าอันนี้ก็เป็นของ เท่าแก่บางบูนะฮะเสียบางบู เสียบางบูนี่จะเป็นน้องพี่ชายของเสียบังบีนการโยธานะ เสียบังบีนการโยธานะฮะ พี่น้องเขานี่มีแต่ โอ้ขยันขยันทั้งนั้นครับผมมีแต่ขยันขยันนะ คนนี้ก็ มีสวนด้วยนะฮะมีสวนด้วยนะครับผม โอ้ เออ หากินเก่งครับหากินเก่งหากินเก่งครับเสียบางบูนี่เออ ยอดไปเลยครับ <laughs> ล้อนี่น่าจะเสร็จงวดแล้วมั้งล้อคันนี้ จะเสร็จงวดแล้วนะฮะ เพราะว่าออกมาหลายปีแล้ว ขับเองนะฮะ ขับเองเล่นๆไปนะครับ ขับเองเล่นๆไป ไป ชายก็มาช่วยขับด้วยนะครับวันนี้ วันนี้มาไม่ได้ตั้งใจว่า ไม่ได้ตั้งใจว่าจะมาขับรถนะครับ ผมตั้งใจว่าจะมาถ่ายคลิปนะครับผมงานนี้ ก็เลยเสียบังบินเขา ให้มาช่วยตักหน่อยนะครับ ก็เลย ได้โอกาส มา รับจ็อบซะเลยนะครับงานนี้ ไปสบายเลยครับ เออ ก็คันนี้นี่ ซื้อมานานแล้วนะยังอยู่สภาพดีอยู่เลยครับ อยู่ที่คนขับดูแลดีมากเลยเสียซัดสายเปย์ เสียซัดสายเปย์นี่ดูแลดีนะคันนี้ ดูสภาพยังเดิมๆอยู่ครับไม่เปลี่ยนแปลงไปไหนนะ ทำเงินได้ก็หลายล้านแล้วมั้ง นะ ธรรมดานะ คันนี้เห็นบอกว่าเปลี่ยนเครื่องไปแล้วรอบหนึ่งนะมาซื้อมาใหม่ๆสมัยนั้น ดีนะวันนี้ฝนไม่ตกครับผม โอ้ถ้าฝนตกนี่
ใช่
ลื่นเลยเนาะ มันก็จะลื่นเลยนะ
ลื่นแล้วก็จม
ลื่นทั้งจมนะฮะ
แมคโครไม่สามพัน
อืม ไม่เป็นไรครับก็ถ้าฝนตกแมคโครก็จะมีงาน เขาเรียกว่า งานอะไรนะงาน ชั่วโมงอีกนะเป็นงานชั่วโมง งานชั่วโมง นี่ สบายสบายครับงานอย่างนี้ไม่ต้องใช้สมองอะไรมากครับผมถ้าเราดินใส่ดับเราใส่ดับเป็นงานสบายสบายสไตล์ ไม่ต้องใช้สมองเยอะไม่ต้องปวดหัวเลยครับงานนี้ ไปไหนแล้วไม่รู้ ดับแล้วก็ไม่รู้ วัยรุ่นครับวัยรุ่น กัมพูชา
วัยรุ่นชงเชง
วัยรุ่นสมเชง ไป คันนี้ไม่รู้ใครขับนะ ไม่เห็นหน้าคนขับเลย
บอกว่าจะไม่ได้แล้ว
นะ
บอกว่าจะไม่ได้แล้วจริง
ไม่รู้ใครขับนะครับไม่เห็นหน้า
ก็สีม่วง จะจำหน้าได้ไหม ม่วง
สีม่วง
เนี่ยจำชื่อไม่ได้แต่ว่าจำหน้าได้ จำชื่อได้ จำชื่อไม่ได้จำหน้าได้